ฟังด่วนญี่ปุ่นเซอร์ไพรส์เวียดนามดีเกินคาด เหงียนอย่างตึงโวลั่นเข้ารอบ สิบหก ทีมแน่ ส่วนทีมชาติไทยซ้อมสุดหนักอีชิอิติวสุดเข้ม หวังซัดคีกิสประเดิมเอเชียนคัพ เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพและเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กัน แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้นะครับช่วงแรกไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเอเชียนคัพในเกมที่ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเต็งหนึ่งเต็งแชมป์เอเชียนคัพและเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปด้วยสกอร์สุดมัน สี่ประตูต่อสองนะครับนอกเหนือจากผลการแข่งขันที่ต้องยอมรับญี่ปุ่นเขามาตรฐานระดับโลกไปแล้วนะครับก็เอาชนะไปได้แต่พูดถึงฟอร์มการเล่นอันสุดเซอร์ไพรส์ของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับพวกเขามีช่วงที่ดีมีการออกนำญี่ปุ่นไปก่อนสองประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเฮ้ยเมื่อวานนี้ดูเวียดนามเล่น พวกเขาไม่กลัวญี่ปุ่นกล้าจะต่อบอลกล้าจะ pressing ใส่และอีกอย่างสิ่งที่ทำให้เวียดนามสู้ญี่ปุ่นได้คือเรื่องของความฟิตนะครับเมื่อวานนี้นักเตะเวียดนามวิ่ง sprint กันทุกคนใช้พละกำลังเยอะมากๆแล้วก็มีวิธีการเฮ้ยสามารถต่อกรกับญี่ปุ่นได้ดีระดับหนึ่งเลยแต่ต้องยอมรับคุณภาพมันคนละคลาสแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเฮ้ยเวียดนามแสดงเห็นว่าถ้ามีความฟิตมีการเตรียมทีมดีๆ ก็สามารถสู้กับทีมระดับท็อปเอเชียระดับโลกได้เหมือนกันนะไม่ขี้เหร่ครับโดยเฉพาะฟอร์มในครึ่งแรกแต่ต้องยอมรับญี่ปุ่นเขาไปอีกขั้นเขา ค่อยๆเล่นค่อยๆเซต แล้วก็ทำได้ส่วนเวียดนามอย่างที่บอกใช้พละกำลังไปเยอะก็หมดแรงเหมือนกันสถิติหลังเกมเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาครับญี่ปุ่นครองบอล ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สี่สิบสอง โอกาสลุ้นทำประตูญี่ปุ่น สิบห้า ครั้งเวียดนาม หก ครั้งยิงตรงกรอบเนี่ยญี่ปุ่น เจ็ด เวียดนาม สาม ใบเหลืองญี่ปุ่น หนึ่ง ใบเวียดนาม ศูนย์ ใบเห็นไหมว่าเวียดนามในมือของทูซิเย่ เล่นบอลไม่น่าเกลียดเหมือนยุคปาร์คฮังซอแล้วนะครับไม่ได้เตะคนเอาใบเหลืองแบบนั้นแล้ว เขามีวิธีการเขาถึงตัวตลอดวิ่งเฮ้ยดูเวียดนามเล่นแล้วรู้สึกว่า ไม่ธรรมดาเว้ยถึงแม้จะแพ้แต่เชื่อว่ามันเป็นการพ่ายแพ้ที่แฟนบอลเวียดนามน่าจะมีความสุขนะครับเมื่อวานนี้แฟนบอลเวียดนามอย่างตึงเลยหลังจบเกมนะครับฮาจิเมะโมริยาสึเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่น ออกมายอมรับเลยว่าเขาบอกว่า เกมแรกเขาขอชื่นชมเวียดนามเล่นได้ดีมากส่งผลให้ญี่ปุ่นเสียสองประตูจากการเล่นโดนลูก set play ซึ่งญี่ปุ่นก็ทำการปรับเปลี่ยนและแก้ไขให้ดีขึ้นซึ่งต้องปรับจุดที่เป็นปัญหาตรงเนี้ย ในเกมต่อไปกับอิรักเราจะต้องโฟกัสในการรับมือกับลูกกลางอากาศให้ดีกว่านี้เขาบอกว่ายังมีเวลาปรับปรุงและเชื่อมั่นว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมนัดต่อไปเขาบอกว่าในการเจอกับเวียดนามในเกมนี้มันสอนบทเรียนให้กับทีมชาติญี่ปุ่นมากๆว่าไม่มีแมตช์ที่ง่ายในเอเชียนคัพโชคดีที่ผู้เล่นญี่ปุ่นใจเย็นและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ทันทีและคว้าชัยชนะมาได้ ส่วนเวียดนามยอมรับมาดีจริงๆและที่สำคัญเขาเล่นฟุตบอลได้น่าประทับใจในเกมนี้แน่นอนญี่ปุ่นผิดหวังอยู่บ้างที่โดนยิงสองประตูแต่ชัยชนะเกมนี้ก็ทำให้ญี่ปุ่นมีความมั่นใจในการเล่นนัดถัดไปนะครับนี่เป็นทางฝั่งของโมริยาสึก็ชื่นชมว่าเวียดนามมาได้อย่างเซอร์ไพรส์ มาสู้ได้ดีมากแต่เขาก็ชื่นชมว่าเฮ้ยญี่ปุ่นก็มีสมาธิและเข้าสู่เกมได้ไม่หล่นสุดท้ายก็ชนะนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชโมริยาสึขณะที่โค้ชเวียดนามโอ้โหหลังจบเกมอย่างตึงอย่างเชิดเลยครับฟิลิปทูซิเย่ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเคยคุมทีมชาติญี่ปุ่นใช่ไหมก็รู้ว่าญี่ปุ่นมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนเมื่อวานนี้เขาก็พาเวียดนามสู้ได้ดีนะแต่ก็อย่างที่บอกว่ามาตรฐานมันคนละคลาสคนละเกรด เออ ทูซิเย่บอกว่าเขาพอใจกับแมตช์นี้สู้กับญี่ปุ่นที่เป็นยักษ์ใหญ่ของโลกได้ดีมากสำหรับเวียดนามโดยเฉพาะครึ่งแรกตลอดเกมนักเตะเวียดนามมุ่งมั่นจนนาทีสุดท้ายทำตามแท็กติกได้เป็นอย่างดีเชื่อมั่นว่าเกมนี้ถึงแม้จะแพ้ ญี่ปุ่นแต่ถ้าดูจากวิธีการเล่นและประตูที่ยิงได้มันจะเป็นกำลังใจที่ดีที่จะทำให้เวียดนามผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปเขาบอกว่าถึงแม้เวียดนามจะไม่ชนะญี่ปุ่นก็ตามแต่เชื่อมั่นว่าเวียดนามมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโปรแกรมสองนัดที่เหลือก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้เขามั่นใจว่าถ้าเกิดทีมรักษาโมเมนตัมในเกมเจอญี่ปุ่นและไปเจออินโดเจออิรักเขาก็มั่นใจว่าเวียดนามของเขาจะชนะได้นะครับโอ้โห เมื่อวานนี้แฟนบอลเวียดนามอย่างมั่นใจคุณผู้ชมว่าเขาจะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้ไม่แน่นะครับเล่นแบบนี้เนี่ยบอกเลยลุ้นสนุกแน่นอนนะครับก็รอดูแล้วกันผมว่าสายนี้เนี่ยญี่ปุ่นเข้ารอบด้วยการเป็นที่หนึ่งได้แน่นอน ผลงานญี่ปุ่นนะครับแข่งมาสิบเอ็ดนัดหลังสุดชนะรวดสิบเอ็ดนัดยิงได้สี่สิบเก้าประตูครับคุณผู้ชม โหดสุดๆเดี๋ยวเขาก็จะไล่ระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวได้คูโบะกลับมาฟิตลงเป็นตัวจริงมิโตมะอีก กองหน้ามินามิโนะอายาเซอุเอดะ ทาคุมะอาซาโนะอีกปึกครับไปยาวๆส่วนเวียดนามก็ลุ้นได้มัน เมื่อวานนี้แฟนบอลไทยก็ชมเวียดนามเยอะนะ ก็ยอมรับเวียดนามเขาฟิตจริงแล้วก็สปรินต์กันเยอะมากแล้วก็หัวใจ เกินร้อยแม้รู้รู้ว่าเป็นรองแต่ก็สู้เต็มที่เออผมมองว่ามองเวียดนามที่สู้ญี่ปุ่นเนี่ย นำมาปรับใช้กับฟุตบอลไทยได้เหมือนกันนะว่าเฮ้ย เราต้องวิ่งให้เยอะขึ้นสปรินต์ให้เยอะขึ้นเรื่องของคุณภาพนักเตะทักษะเราดีอยู่แล้วเราติดอย่างเดียวเรื่องของการเล่นให้ครบเก้าสิบนาทีความฟิตความเข้มข้นในเกมถ้าเราเพิ่มจุดนี้ได้ผมบอกเลยทีมชาติไทยจะดีขึ้นแน่นอนซึ่งก็เป็นการบ้านสำคัญที่อิชิอิต้องไปทำนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติเวียดนามที่ผมนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเมื่อวานนี้หลายคนคงได้ดูนะต้องบอกว่าเป็นเกมที่คมเข้มข้นนะ YouTube เอฟ ซี เนี่ยคนดูเป็น สองสาม แสนคนเลยนะ เออก็อย่างที่บอกว่าผมก็จะเกาะติดญี่ปุ่น ด้วยแหละเพราะอยากเห็นเป็นแชมป์ส่วนเวียดนามเมื่อวานนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าพวกเขาสู้ญี่ปุ่นได้อย่างเซอร์ไพรส์แบบสุดๆยอมจริงๆฟิตจริงๆนะครับอ่ะนั่นแหละก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติเวียดนามจากนั้นคลิปนี้ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นอีกหนึ่งวัน เป็นวันที่สามและที่ได้ซ้อมที่กาตาร์ปรับตัวทุกอย่างได้ดีขึ้นเรื่องของเวลาก็ตอนนี้ปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วแล้วก็สภาพอากาศทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเฮ้ยเวียดนามเขาก็โชว์ให้เห็นว่าถ้าเตรียมทีมดีๆวิ่งสู้ฟัดใจเกินร้อยมันก็สู้กับระดับเอเชียได้ แล้วก็มองมาที่เราคุณภาพเราก็ดีนักเตะเราก็ทักษะดีอยู่แล้วเราเพิ่มจุดนี้เนี่ยผมว่าเราก็สู้กับเอเชียมันซึ่งอิชิคงรู้อยู่แล้วนะครับล่าสุดการฝึกซ้อมโอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นอย่างมากครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าอิชิอิเนี่ยเน้นรูปแบบการเล่น ใส่แท็กติกต่างๆให้ละเอียดมากขึ้นพร้อมให้ลูกทีมเนี่ยฝึกการเข้าทำเพื่อจบสกอร์รวมถึงการเล่นเกมรับต้องมีความรัดกุมกว่าทุกทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาการฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แล้วก็มีรายงานเขาบอกว่าอิชิได้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในดวงใจแล้วเดี๋ยวในวันจันทร์ที่สิบห้ามกราคมนี้การฝึกซ้อมแบบ Official Training หากสิบเอ็ดผู้เล่นคนนี้ไม่มีใครบาดเจ็บก็จะใช้ชุดเนี้ยฝึกซ้อมแบบ Official Training และก็เป็นสิบเอ็ดตัวจริงลงเล่นเจอกับคีร์กิสถานนะครับแต่ยังไม่บอกว่าจะมีใครลงสนามบ้างอันนี้ก็ถูกต้องครับคุณผู้ชมแต่ผมให้เดาเลยนะ ห้าคนที่ผมว่าลงแน่เมื่อวานนี้ได้รับรายงานมา ธีราทรมิเคลสัน สุภโชค สุพนัทและก็สุภชัยใจเด็ด ที่น่าจะได้ลงแน่ๆและส่วนอีกหกคนก็ลองไปเดากันว่าจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวรอดูแฟนบอลชาวไทยก็อยากเห็นฟอร์มของทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ อยากเห็นว่าเราจะเก็บสามแต้มเหนือคีร์กิสถานได้หรือเปล่าเพราะโปรแกรมของเราเนี่ยมันค่อนข้างเข้าทางอย่างที่บอกเจอทีมที่เราคิดว่าจะมีโอกาสชนะมากที่สุดในกลุ่มเกมแรกเลยถ้าชนะได้โอ้โหโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือเราเลยนะ เกมเจอโอมานจะทำให้เราไม่กดดันแต่ถ้าเสมอเนี่ยกดดันหรือถ้าแพ้โอ้โหบอกเลยเหนื่อยมากๆอ่ะรอดูครับส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยส่งกำลังใจให้กับอิชิอิหวังว่าจะสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยผม support เต็มที่ส่งกำลังใจให้นักเตะเต็มที่ลงไปสู้ให้สุดพวกเราจะเชียร์อย่างสุดใจนะครับอ่ะก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมชาติไทยกันนะครับย้ำอีกครั้งไทยเจอคีร์กิสสิบหกมกราคมนี้ สามทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง พี พี ที วี แล้วก็ T-Sport เซเว่น อย่าลืมติดตามรับชมกันบอกเลยสนุกสุดมันแน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ